เอาและการทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ นั่นคือการใช้ชีวิต ใช้ชีวิตอย่างไรให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองต่อคนดู เกิดกิริยาตอบสนองต่อคนฟัง ทำอย่างไรเราจึงสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ล่ะ สิ่งที่พัฒนาในหมายความนี้ก็คือ การศึกษาหาความรู้ทางการเงิน หาความรู้ทางการเงินให้เป็นปกิจนิสัย เช่น ผมออกไปหาความรู้ทางการเงินที่อยู่ในหนังสือ ผมออกไปหาความรู้ทางการเงินกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จ และผมก็ขอเน้นย้ำจงกลับไปดูข้อแรก สิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้มาก็คือ การใช้ชีวิตและการแสวงหาความรู้ทางการเงิน เป็นสิ่งที่ผมชอบและชอบมันมาก ชอบมันที่สุด ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ผมชอบณปัจจุบันนี้ยังมีอีกหลายคนที่ยังเข้าไม่ถึง ยังมีอีกหลายคนที่ยังหาไม่เจอ ผมเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมลองศึกษาความรู้ทางการเงินดู มันไม่เป็นไรหรอกครับ ดีกว่าจนไปตลอดชีวิต อย่างน้อยเราก็พอมีพอกิน